Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอนกับเรื่องราวการค้นหาความหมายของชีวิต ในเชิงปรัชญาและแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียงที่จะช่วยกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และทิ้งเรื่องว้าวุ่นใจก่อนนอนในคืนนี้ ตามชื่อซีรีส์ Good Night ค่ะ ก่อนอื่นเราอยากให้ทุกคนหลับตา นึกถึงร่างกายของเราที่ค่อยๆจมลงไปในเตียงนุ่มๆ สัมผัสอากาศเย็นๆ ที่เข้ามาปะทะร่างกาย ทำตัวให้สบาย ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สูดหายใจเข้าลึกๆ และบอกกับตัวเองว่า วันนี้ได้จบลงแล้ว เราได้พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกคนวางอารมณ์แง่ลบเอาไว้ที่นอกประตู ความกังวลทั้งหลาย ความโศกเศร้า และความโมโหทั้งหมด ได้มลายหายไปจนสิ้นตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไป ในคืนนี้เรามาเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมที่จะเข้านอนดีกว่าค่ะ คุณคุ้นเคยกับคำว่าอิจฉาตาร้อนมากแค่ไหน เชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครไม่รู้จักคนขี้อิจฉา เพราะคนประเภทนี้มีอยู่มากมายมหาศาลในสังคมสุดอลเวงที่พวกเราอาศัยอยู่ ที่สำคัญการอิจฉาเป็นความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาเหนือสติสัมปชัญญะ ยากที่เหตุและผลในสมองของพวกเราจะห้ามมันไว้ได้ทัน ถ้ามนุษย์เราอิจฉากัน ธรรมดาคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเติมคำว่าริษยาเข้าไปด้วยแล้วก็ ไม่แน่ เพราะความริษยาแฝงไปด้วยนัยยะแห่งความโกรธ เกลียด และเครียดแค้นของมันอยู่ในที แต่ไม่ว่าคุณเคยอิจฉาริษยาหรือไม่ หรือแค่อิจฉาเล็กๆน้อยๆ เป็นครั้งคราวก็อาจจะยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มันเป็นสัญญาณแสดงว่าคุณยังเป็นมนุษย์ปกติที่มีอารมณ์รัก โลภ โกรธ หลง แต่อย่างไรก็ตาม หากว่าด้วยเรื่องความอิจฉาตาร้อนแล้วแล้วก็ การไม่มีความอิจฉาเข้ามาในชีวิตเลยนั้น คงจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลยทีเดียว เราอยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ ในขณะที่คุณกำลังเพลิดเพลินอยู่กับความบันเทิงบนสมาร์ทโฟนของตัวเอง คุณเลื่อน Facebook ไปเห็นเพื่อนคนหนึ่งโพสต์ภาพไปเที่ยวต่างประเทศ ได้เห็นว่าเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง หรือเห็นญาติถูกรางวัลที่หนึ่ง เราหลายคนคงรู้สึกปวดใจกับเหตุการณ์เหล่านี้ไม่มากก็น้อย เราคงรู้สึกเจ็บปวดบางอย่างขึ้นมาในใจ แม้จะเป็นเพียงห้วงสั้นๆ เวลาที่เห็นเพื่อนหรือคนใกล้ตัวโชคดีกว่าเรา หรือมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายกว่าเรา หรือแม้แต่เรื่องง่ายๆ อย่างเช่น เวลาไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วอาหารจานที่เพื่อนสั่งดูน่ากินกว่า หรืออร่อยกว่าจานที่เราสั่ง ก็อาจก่อให้เกิดความรู้สึกร้อนรนใจเบาๆขึ้นมาก็ได้ วันนี้เราอยากจะชวนทุกคนมาชำแหละ และทำความเข้าใจความรู้สึกปวดใจที่ว่านี้ ความเจ็บปวดซึ่งเรารู้จักมันในนามของความอิจฉา บ่อเกิดระดับต้นตอของความรู้สึกความอิจฉา คือการเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่น ซึ่งมีลักษณะหรือมีอะไรบางอย่างที่ดีกว่าเรา สูงกว่าเรา หรือมีโอกาสมากกว่าเรา มีปัจจัยอย่างน้อยสองประการที่กำหนดระดับของความรุนแรงของความอิจฉา ประการที่หนึ่งคือเราเปรียบเทียบตัวเราเองกับใคร ประการที่สอง เรากับคนเหล่านั้นมีความแตกต่างหรือช่องว่างระหว่างกันและกันมากน้อยเพียงใด ซึ่งถ้ายิ่งห่างมากหรือมีความแตกต่างกัน ความรู้สึกอิจฉาก็จะน้อยลง ยกตัวอย่างกรณีของการที่หัวหน้าของเราได้เลื่อนเงินเดือน ซึ่งหัวหน้าแตกต่างจากเราในเรื่องตำแหน่ง อาจจะไม่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เท่ากับการที่เพื่อนร่วมงานในตำแหน่งเดียวกันกับเราได้เลื่อนเงินเดือนมากกว่าเรา การเปรียบเทียบจึงเป็นเชื้อไฟสำคัญของความรู้สึกอิจฉา นักเขียนชื่อดังอย่างมาร์ค ทเวน เคยเขียนเตือนเกี่ยวกับการเปรียบเทียบไว้อย่างคมคายว่า การเปรียบเทียบคือความตายของความสุข นอกจากนี้ความรู้สึกอิจฉามักจะเกิดขึ้นเวลาที่สิ่งที่เป็นที่ต้องการนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถครอบครองได้ง่ายๆ และเราจะยิ่งรู้สึกร้อนใจเป็นเท่าทวีคูณ หากสิ่งนั้นตกไปอยู่กับผู้ที่เราเห็นว่าไม่สมควรจะได้รับ หรือครอบครองสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนร่วมงานของเราได้รับเลือกให้ทำโปรเจกต์ที่คนทั้งแผนกต่างแย่งชิง และคนทั้งแผนกก็ทราบดีว่าเพื่อนร่วมงานคนที่ได้รับงานไปนั้นทำงานไม่เอาไหนเลย กล่าวคือเพื่อนร่วมงานผู้นั้นได้รับสิ่งที่ยากจะได้มาครอบครอง แถมผู้นั้นเป็นคนที่เสียงส่วนใหญ่มองว่าไม่สมควรจะได้รับสิ่งนั้น หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ เราซื้อลอตเตอรี่มาทั้งชีวิต ยังไม่เคยถูกรางวัลเกินหลักพันเลย แต่เพื่อนสนิทของเราซื้อครั้งแรกกลับถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองใบ เมื่อเพื่อนรักของเราถูกหวย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชีวิตเพื่อน เราควรจะยินดีกับเพื่อนไม่ใช่หรือ ความเป็นจริงอาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป เมื่อความอิจฉาจู่โจมรวดเร็ว ยากต้านทานได้ แม้แต่กับเพื่อนรัก หรือคนสนิทของเราที่ได้ดิบได้ดี รู้สึกตัวอีกที เราก็อิจฉาความโชคดีของเพื่อนไปแล้วไม่มากก็น้อย คนเราสามารถรู้สึกเสียใจในเรื่องดีๆของคนอื่นได้ นี่เป็นนิยามความอิจฉาของนักบุญทอมัส อควายนัส นักบวชและนักปรัชญายุคกลาง โดยเขายังเตือนเราไว้อีกด้วยว่า ความอิจฉาหากลุกลามรุนแรง ก็อาจนำไปสู่ความริษยา ซึ่งบันดาลให้เราทำร้ายคนอื่น ในอีกหกศตวรรษต่อมา นักปรัชญาชาวเยอรมัน อาร์เธอร์ โชเปนฮาวเออร์ ก็กล่าวไว้ในทำนองเดียวกันว่า คนเราจะรู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์ หรือข้อบกพร่องของตัวเองอย่างทุกข์ระทมใจมากยิ่งขึ้น เมื่อได้มองเห็นความสุข และสิ่งที่ผู้อื่นมีในครอบครอง โลกปัจจุบันดูเหมือนจะตอกย้ำสิ่งที่โชเปนฮาวเวอร์กล่าวไว้ได้เป็นอย่างดี ด้วยการเกิดขึ้นและความแพร่หลายของโซเชียลมีเดีย เพราะปรากฏการณ์แห่งโซเชียลมีเดียนั้น ได้ขยายขอบเขตความรับรู้ของเราในแบบที่ยากจะจินตนาการได้ มันทำให้เรามองเห็นความสุขของผู้อื่น และสิ่งที่พวกเขามีได้ง่ายและบ่อยขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเปรียบเทียบตัวเรากับพวกเขา ความรู้สึกบกพร่องในตัวเองและลงเอยที่ความรู้สึกอิจฉา คงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงว่าโซเชียลมีเดียทำให้เราอิจฉาในเรื่องที่คนที่มีชีวิตอยู่ในสมัยก่อนที่จะมีโซเชียลมีเดียไม่เคยอิจฉา เพราะพวกเขาไม่มีโอกาสให้รู้สึกอิจฉานั่นเอง โซเชียลมีเดียเป็นเหมือนสถานอนุบาลความอิจฉาระดับพรีเมียม ที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนด้วยได้ตลอดเวลา เราจึงพร้อมที่จะอิจฉาได้ทุกครั้งที่เราเปิดใช้แอปพลิเคชันเหล่านั้น อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าช่องว่างระหว่างเรากับคนที่เราเปรียบเทียบตัวเราเองด้วยนั้น เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดความรุนแรงของความอิจฉา โซเชียลมีเดียเปิดโอกาสให้เราเปรียบเทียบกับคนใกล้ตัวที่มีช่องว่างระหว่างกันไม่มาก สิ่งนี้เองที่ทำให้โซเชียลมีเดียจุดเพลิงความอิจฉาได้อย่างทรงพลังยิ่ง มันเปิดโอกาสให้เราสอดส่องความเป็นไปในชีวิตของผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาได้อย่างง่ายดาย เพียงนิ้วสัมผัส และเมื่อเราเห็นผู้อื่นมีชีวิตที่สุขสบายกว่าเรา มีประสบการณ์ชีวิตที่แปลกใหม่ และน่าตื่นเต้นกว่าเรา เป็นชนวนเหตุให้เรารู้สึกร้อนรนใจ และพยายามทำสิ่งเหล่านั้นบ้าง เพื่อมาโพสต์ มาบอกเล่า จะได้ไม่น้อยหน้าเพื่อนในโลกออนไลน์ ด้วยเหตุนี้ การเลิกหรือลดปริมาณการใช้โซเชียลมีเดียช่วยลดความอิจฉาได้ นี่เป็นตรรกะที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา ความแตกต่างหรือช่องว่างที่มองเห็นได้ระหว่างเรากับผู้อื่น เป็นเหตุให้เรารู้สึกบกพร่องหรือน้อยหน้า หากเราเลิกหรือลดการใช้โซเชียลมีเดีย เราก็มองไม่เห็นเรื่องราวในชีวิตของผู้อื่น เมื่อไม่เห็นก็ไม่เกิดการเปรียบเทียบ และเมื่อไม่เกิดการเปรียบเทียบ ก็ย่อมไม่เกิดความอิจฉา เราขออำลาทุกคนในค่ำคืนนี้ไปด้วยความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความอิจฉา มันเป็นความรู้สึกมุมกลับของความอิจฉา โดยหากความอิจฉาเป็นความรู้สึกไม่พอใจที่เกิดขึ้น เมื่อเราได้เห็นความสำเร็จของผู้อื่นที่เราไม่ชอบ หรือเห็นว่าเป็นคู่แข่งของเรา การได้เห็นความล้มเหลวของพวกเขา อาจนำมาซึ่งความรู้สึกพึงพอใจได้ ในภาษาเยอรมันมีคำศัพท์ที่หมายถึงความอิ่มเอมใจ อันเนื่องมาจากการได้เห็นผู้อื่นอาภัพอับโชคหรือล้มเหลวว่า Schadenfreude ซึ่งเกิดจากการนำคำสองคำมาควบรวมกัน กล่าวคือ ความเสียหายและความสุข พวกเราหลายคนหัวเราะมีความสุขจากการชมคลิปตลกที่ตัวละครในนั้นได้รับบาดเจ็บหรือประสบอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เหมือนดังที่ชาลีแชปลิน นักแสดงตลกในตำนานของโลกเข้าใจ และหากินกับชาเดนฟรอยเดอร์จนโด่งดังระดับอมตะ รายการที่กลั่นแกล้งผู้คนเพื่อเรียกร้องเสียงหัวเราะอย่าง Candid Camera ก็สร้างความบันเทิงจนเป็นที่นิยมทั่วโลกอยู่เป็นเวลานาน ในทำนองเดียวกัน เราอาจรู้สึกอิ่มใจเบาๆ ที่ได้เห็นเพื่อนในโลกโซเชียลประสบกับความทุกข์เล็กน้อย หรือประสบเรื่องร้ายๆเป็นครั้งคราวก็ได้ ชาเดนฟรอยเดอร์ดูเหมือนจะชั่วร้ายกว่าความรู้สึกอิจฉา จนโชเปนฮาวเออร์เคยกล่าวไว้ว่า ความรู้สึกอภิรมย์ในความอาภัพอับโชคของผู้อื่นนั้น เป็นลักษณะของปีศาจ อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนี้อาจเป็นเพียงความรู้สึกสามัญธรรมดา อีกความรู้สึกหนึ่งของมนุษย์ทั่วไป ไม่ใช่ความชั่วร้ายของภูตผีหรือปีศาจตนใด จิตวิทยาวิวัฒนาการ ซึ่งเชื่อว่าลักษณะการแห่งระบบการนึกคิดของมนุษย์ การทำงานของสมอง ถูกวิวัฒนาการด้วยการคัดสรรทางธรรมชาติ ก่อร่างสร้างรูปขึ้นมาเพื่อความอยู่รอด หลักการดังกล่าว อธิบายความรู้สึกสุขใจ จากความเดือดร้อนของผู้อื่นไว้ว่า ในอดีตนั้น โลกที่ทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด และต้องมีการต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรกันอย่างต่อเนื่องเพื่อความอยู่รอด โดยผู้ที่แข็งแกร่งกว่าหรืออยู่สูงกว่าในกลุ่ม มักจะครอบครองทรัพยากรได้มากกว่า สิ่งนี้หมายความว่าเราที่มีสถานะทางสังคมต่ำกว่า หรือแข็งแกร่งไม่เท่า มีโอกาสเข้าถึงและครอบครองทรัพยากรได้น้อยกว่า ซึ่งด้วยเหตุนี้เอง ความเดือดร้อนของผู้ที่อยู่สูงกว่า อาจหมายถึงโอกาสที่เราจะได้เข้าถึงทรัพยากรต่างๆมากขึ้น ความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น จึงถูกการคัดสรรทางธรรมชาติคัดเลือกเอาไว้ ก่อนจะจากกันไปในคืนนี้ เราเชื่อว่าการสำรวจธรรมชาติของทั้งความรู้สึกทุกข์ใจ เพราะความสำเร็จของผู้อื่นหรือความอิจฉา และความรู้สึกอิ่มใจเพราะความล้มเหลวของผู้อื่นหรือ Schadenfreude คือการสำรวจลึกลงไปในก้นบึ้งของหัวใจอย่างถี่ถ้วน และการวิเคราะห์องค์ประกอบ และสาเหตุอันเป็นต้นตอของทั้งสองความรู้สึกนี้ ช่วยให้เราเข้าใจสาระถะของมัน และสามารถรับมือกับมัน ในยามที่มันปรากฏตัวได้อย่างรู้เท่าทัน เราหวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย พึงพอใจต่อชีวิตมากขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนตระหนักรู้ในทุกอนูของตัวเรากำลังจมลงไปกับที่นอน ตระหนักถึงร่างกายของเรา ค่อยๆรู้สึกเบา จิตใจของเราปล่อยวางเรื่องต่างๆลง เรารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย หายใจเข้า และออกอย่างช้าๆ เสียงรอบตัวเริ่มเบาลง เงียบลง ขอให้ทุกท่านรู้สึกผ่อนคลายและหลับสบายในคืนนี้นะคะ และพบกันใหม่ในตอนถัดไป Good night ค่ะ